แล้ววิธีการในการบริหารเงินตอนที่เราชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยเราควรจะจัดการยังไง ใช้ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า needs เลยนะครับ ไม่ใช่คำว่า want needs คือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆต่อการดำรงชีวิตไม่ใช่แค่ความต้องการนะครับ
มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
ตอนเริ่มงานใหม่ๆนะครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดของเราเราเลยเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของการชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ ผมเองเนี่ยตอนเริ่มงานเนี่ยเงินเดือนแรกที่ผมได้รับนะครับ แปดพัน บาทนะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นเวลานานขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนผมเริ่มงานกันเนี่ยก็ หมื่นสาม หมื่นห้า กันนะครับ แล้ววิธีการในการบริหารเงินตอนที่เราชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยเราควรจะจัดการยังไง โดยเฉพาะสำหรับตอนที่เราอายุยังน้อยๆ ประสบการณ์ก็ไม่มีภาระก็เยอะแยะ ลองมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยน หงษ์ภักดีนะครับ สูตรในการบริหารเงินที่ว่านะครับ เวลาที่เราแพ็กเกจเงินเดือนเราตอนแรกเริ่มในการก้าวเข้าสู่วงการการทำงานเนี่ยนะครับ มักจะน้อยมากๆ เอาว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยเงินเดือนเท่านั้นน่ะ เรายังต้องพึ่งทางบ้านอยู่ นี่คือเรียกว่าโดยทั่วไปมักจะเป็นแบบนี้ ทีนี้สูตรในการบริหารเงินตอนที่เราอยู่ในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยเขามีสูตรที่น่าสนใจนะครับ ก็คือสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ฟังแล้วรู้สึก เอ๊ะ เหมือนสูตรปุ๋ยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือสูตรในการบริหารจัดการเงินเนี่ยแหละ ก็คือว่าให้แบ่งนะฮะ เงินเดือนของเราเนี่ยออกเป็น สาม ก้อนนะครับ ว่า เอ๊ะ แต่ละก้อนเนี่ยเราควรจะบริหารจัดการมันให้อยู่ในวงเงินแบบไหนนะครับ ก็คือ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ เนี่ย สมมุติว่าผมขออนุญาตจำลองเงินเดือนเป็นเงินเดือนสตาร์ท อ่า สองหมื่น บาทแล้วกัน เงินเดือน สองหมื่น บาท ก้อนแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งหมื่น บาทแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเงินสำหรับค่าใช้จ่ายประจำในแต่ละเดือนเลยนะครับ ต้องใช้นะฮะ ต้องจ่าย ถ้าไม่จ่ายเนี่ย เราจะลำบากกับชีวิตมากๆเลย ค่าใช้จ่ายพวกนี้เช่นอะไรครับ ค่ากินนะครับ ค่าผ่อนรถนะครับ ค่าเช่าหรือผ่อนคอนโดมิเนียมหรือที่อยู่ของเรา หรือผ่อนจ่ายบัตรเครดิต หนี้บัตรเครดิตที่เรานะฮะพอกพูนมายาวนาน รวมถึงก้อนนี้รวมถึงอะไรด้วย รวมถึงที่ต้องให้ทางบ้านด้วยนะครับ ก้อนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นก้อนที่ใช้จ่ายเพื่อความจำเป็น ใช้ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า needs เลยนะครับ ไม่ใช่คำว่า want needs คือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆต่อการดำรงชีวิต ไม่ใช่แค่ความต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เราต้องบริหารก้อนนี้ให้ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ ต้องบริหารให้อยู่เงินเดือน สองหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่กินอยู่ผ่อนรถผ่อนบ้านหรืออะไรก็ตามต้องให้อยู่ใน หนึ่งหมื่น บาท ถ้ามันจะมากกว่านั้นพิจารณาให้ดีว่ามันจำเป็นไหมนะครับ เป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายของเราอยู่ในแค่ หนึ่งหมื่น บาท สมมุติว่านะครับ คุณได้งานนะครับ แต่มันจะต้องเดินทางไกล คุณอาจจะต้องกลับมาคิดเหมือนกันว่า ถ้าเงินเดือนเท่านั้น ค่าใช้จ่ายของคุณ อ่า เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง กับค่ากินค่าอยู่นู่นนี่นั่นรวมกันแล้วมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของคุณก้อนนี้แหละจึงต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่ามันจะช่วยให้เราในการตัดสินใจเนี่ยเราจะมีเหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าเรื่องของอารมณ์นะครับก้อนที่สองถัดมาก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน สองหมื่น บาทก็คือ หกพัน บาทนะครับเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนที่คุณจะเริ่มเอามาใช้กับความสุขส่วนตัวได้บ้างแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรนะครับ ปกติทานข้าวนะครับก็ต้องซื้อมาทำกับข้าวเองที่บ้านนะฮะมื้อประหยัดประหยัดซื้อซื้อหมูซื้อผักซื้ออะไรมาเนี่ยนะฮะงบประมาณเท่านี้ต้องกินได้หนึ่งอาทิตย์นะแต่ว่าใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สอง หกพัน บาทเนี่ยเราสามารถเอาไว้ไปทานอาหารนอกบ้านได้บ้างนะครับช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าหรือแม้แต่ท่องเที่ยวนะครับพาผู้สาวไปเดทนะครับ หรืออยากจะได้อะไรที่มัน extra เป็นพิเศษกับตัวเองที่มันเป็นการให้รางวัลของตัวเอง อยู่ในก้อนนี้เนี่ยแหละนะครับ ซึ่งต้องคิดพิจารณาให้ดีนะครับคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกพัน บาทไม่ได้แปลว่าต้องใช้ให้หมดนะครับ คือบางคนเนี่ยมีเท่าไหร่ก็บอกว่าก้อนนี้เป็นก้อนที่มันจำเป็นเพราะว่าความสุขในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราไม่มีชีวิตมันก็เหี่ยวแห้ง แต่บางครั้งเนี่ยอยากให้นึกถึง research เนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าเออเด็กบางคนเนี่ยมีความสามารถในการอดทนนะครับต่อรางวัลจูงใจที่อยู่ข้างหน้าสามารถอดทนได้เพื่อที่จะไปเอารางวัลก้อนที่ใหญ่กว่าในอนาคตนะครับ ไอ้ Marshmallow Experiment เนี่ยเขาให้เด็กเนี่ยรอ สิบห้า นาทีก็จะได้ Marshmallow สองก้อนนะครับก็มีเด็กที่ไม่รอก็กินไอ้ก้อนที่ได้มาเลยกับเด็กที่รอก็ได้สองก้อนนะครับเขาบอกว่าเด็กที่เป็นแบบประเภทหลังอ่ะคือพร้อมที่จะรอเพื่อได้รางวัลก้อนที่ใหญ่กว่ามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่าก้อนที่สองนี่แหละมันจะเป็นตัวที่จะพิสูจน์ mindset ของคุณนะครับว่าคุณพร้อมที่จะรอเป็นไหมยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณยังเช่าบ้านอยู่แต่ว่าคุณอยากที่จะมีคอนโดหรือมีบ้านเป็นของตนเองก้อนนี้แหละครับมันคือก้อนที่คุณจะต้องเอาไว้เก็บสะสมนะฮะเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะไปได้รางวัลก้อนที่ใหญ่กว่าสำหรับตัวเองนะครับทีนี้ขยับมาที่ก้อนสุดท้ายนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเงินเดือน สองหมื่น บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเหลือ สี่พัน บาทถูกไหมครับ ก้อนนี้ก็คือเงินออมครับนะครับ คุณต้องพิจารณาให้ดีว่าเป้าหมายของคุณในการออมเนี่ยคืออะไรอย่างหนึ่งนะครับที่เรามักจะมองข้ามก็คือเรื่องของการทำประกันสุขภาพของเราในสิ่งที่จำเป็นคืออย่างนี้นะครับผมไม่ได้มาขายประกันแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาช่วยขายประกันแต่อย่างใดด้วย แต่ว่าการซื้อประกันเอาไว้คือการป้องกันความเสี่ยงในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะยอมรับคอสที่มันเกิดขึ้นไหวด้วยตัวเราเองนะครับประกันบางอย่างสามารถที่จะเป็นเงินออมได้ด้วยอ่ะก็อาจจะเป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจมันต้องอยู่ในก้อนนี้แหละครับมีน้อยก็ซื้อน้อยครับแล้วก็เงินเก็บออมก้อนนี้นะครับเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับหรือเอาไว้สำหรับมองว่าวันหนึ่งเราอยากจะ retire เนี่ยเราก็จะมีเงินก้อนหนึ่งที่เก็บเอาไว้ สังเกตนะฮะมันจะมีอยู่สามก้อนสองก้อนแรกเพื่อไว้ใช้ นะฮะแต่เพื่อไว้ใช้ก็ไม่ได้เป็นต้องใช้ให้หมดแต่ไอ้ก้อนแรกเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยพอมันจะต้องลามมาถึงก้อนที่สองแต่ก้อนที่สามเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณควรจะต้องเก็บ คือในทางปฏิบัติเนี่ยเรามักจะใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บเพราะโดยเหตุผลเราก็จะบอกว่ามันไม่พอจริงๆ แต่เราต้องย้อนกลับใหม่ครับเราต้องเอาเก็บก่อน ที่เหลือเราค่อยใช้นะครับถ้าเราวางแผนของเราแบบนี้ไว้เนี่ยเงินที่เราได้มันจะพอครับแต่ถ้าเราไม่ได้ทำแบบนี้เราไม่ได้เก็บนะครับมันจะไม่เคยเหลือพอสำหรับเก็บเลยนะครับ แล้วก็เราไม่รู้หรอกมันจะมีเรื่องฉุกเฉินขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับและไม่ใช่เฉพาะตัวเราด้วยคนรอบข้างเราล่ะนะครับ เราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวแล้วก็บอกว่าความรับผิดชอบของคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็ต้องรับผิดชอบตัวเองพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองคือมันพูดก็พูดได้อะแต่เวลาที่มันมีอะไรเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเรามี เงินเก็บของเราสักก้อนสองก้อนคนอื่นเขาก็อยากจะช่วยเรา นะครับไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตบนความต้องการของตัวเราเองเวลาที่มีอะไรของทางบ้านเราก็ช่วยไม่ได้เลยมันก็ อาจจะพูดลำบากนะครับคนอื่นจะมองเข้ามาที่เราอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นทริคแบบง่ายๆแบบเล็กๆน้อยๆซึ่งคุณอาจจะไปขยับปรับสูตรตรงนี้ได้บ้างนะครับถ้ามันเป็นห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบแล้วมันตึงเกินไปอาจจะขยับไปเป็นห้าสิบห้าหรือหกสิบนะครับแล้วก็อาจจะก้อนที่สองอาจจะเป็นสามสิบก้อนสุดท้ายจะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก้อนสุดท้ายทิ้งไปไม่ได้ครับ การสร้าง mindset นะครับแล้วก็นิสัยในการรู้จักเป็นคนที่รู้จักออมเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักออมตั้งแต่อายุยี่สิบ อายุสามสิบเราก็จะไม่รู้จักออมครับนี่คือเรื่องจริงจริงๆนะครับ อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวมีเงินเท่านี้แล้วจะออมได้ผมบอกเลยว่านี่คือเรื่องโกหกทั้งเพครับ การออมบางครั้งอยู่ที่นิสัยแน่นอนว่ามีเงินมากออมได้ง่ายกว่ามีเงินน้อยแต่คนที่ออมเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดคือคนที่สร้างนิสัยตัวเองมาตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆ การที่เติบโตขึ้นมาแล้วเรามีนิสัยในการที่เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายมันเป็นสิทธิ์ของเราก็จริงครับ แต่ อยากจะบอกว่า มันเป็นการใช้ชีวิตบนความเสี่ยงในระดับหนึ่งเลยนะครับบางครั้งเราก็เผลอเอาเงินในอนาคตมาใช้ถ้าเงินในอนาคตมันมาได้จริงมันก็ดีไปแต่ชีวิตคนเราอะครับ มันไม่ได้เป็นไปตามแผนเราได้ตลอดเวลานะครับส่วนใหญ่ชีวิตคนเรามักจะไม่เป็นไปตามแผนและเรามีหน้าที่ด้น มีหน้าที่ improvise และแก้ปัญหากับชีวิตของเราด้วย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยการที่เราจะต้องไปแก้ปัญหาโดยการที่เรามีอะไรสำรองเอาไว้นะครับ มีเงินเก็บนะครับ มีลักษณะนิสัยที่มันช่วยทำให้ตัวเราเองมีโอกาสสำเร็จในชีวิตมีโอกาสที่วันหนึ่งอยากจะรีไทร์ก็มีเงินเก็บนะครับมีนิสัยการใช้จ่ายมีนิสัยมีวินัยทางการเงินที่ดีคนรอบข้างมองเข้ามาที่เราเนี่ยก็ชื่นชมแบบนี้ยังไงมันก็ดีกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นสูตรแบบนี้ถ้าเรายังคิดไม่ออกนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูผมเองเนี่ยผ่านการเป็นคนไม่มีวินัยนะครับในการใช้จ่ายมาก่อนแล้วผมก็ ได้เรียนรู้ว่านี่คือสิ่งที่แย่ที่สุด เป็นนิสัยที่แย่ที่สุดอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมเลยนะครับ โชคยังดีว่าผมไม่ใช่เป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ผมก็ซื้อของแค่เอาเน้นที่ฟังก์ชันนะครับ ไม่ได้เน้นที่ value added อย่างอื่นนะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ อย่างบางคนชอบใช้แบรนด์เนม ผมเป็นคนไม่ใช้แบรนด์เนมนะครับ ซื้ออะไรก็ถ้ามันใช้มือสองได้ ผมก็ซื้อแบบมือสองมาใช้นะครับดังนั้นผมก็อาจจะมีนิสัยบางอย่างที่ถึงแม้ผมจะไม่ได้มีวินัยในการอย่างเงี้ยห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ต้องมีเงินเก็บออมเสมอ แต่ว่าผมก็มี นิสัยบางอย่างที่ช่วยทำให้ผมไม่ต้องหาเรื่องให้กับตัวเองก็คือเออเป็นคนไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แต่ผมการันตีได้เลยว่าคุณจะมีความสุขและความลงตัวกับชีวิตได้ดีกว่า ถ้าคุณมีทั้งนิสัยที่รู้จักเก็บหอมรอมริบและการบริหารเงินที่ดี กับนิสัยในการไม่เป็นคนสุรุ่ยสุร่าย ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองในด้านการเงินได้อย่างดีนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขและความยั่งยืนให้กับชีวิตของเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทุกคนครับ วันนี้ผมมีคอร์สพิเศษที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับ Case Study ในการใช้สูตรคิดอย่าง Startup ในการสร้าง Anitech ขึ้นมาจากศูนย์ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มามอบให้กับทุกคนฟรีนะครับ ทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพ แล้วก็สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะครับ พร้อมได้เข้ากลุ่มสุด Exclusive นะครับ ที่เราจะมาสร้าง community เพื่อทะยานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน search ชื่อกลุ่มที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ หรือกด Link ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วมาทะยานไปด้วยกันนะครับ